วันพั้นแมนตอนล่าสุดในฉบับแก้ไขใหม่หน้ากากหวานได้ออกมาแล้ว แล้วก็ต่อสู้อย่างสุดโหดและสุดมันเลยทีเดียว พวกเราจะได้เห็นความสามารถของหน้ากากหวานทั้งการต่อสู้ทางด้านกายภาพ ความเร็วและความรุนแรงที่มีเหนือกว่าฮีโร่หลายๆคนเลยทีเดียวครับแต่สุดท้ายแล้วหน้ากากหวานก็ได้มาเจอกับมนุษย์ประหลาดตัวหนึ่งที่เป็นถึงระดับผู้บริหารระดับสูงของสมาคมมนุษย์ประหลาด การต่อสู้และการปะทะกันมันยังไม่ทันได้เริ่มขึ้นด้วยซ้ำไปหน้ากากหวานก็ยอมแพ้เสียแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น วันนี้ผมจะมาถอดรหัสให้เพื่อนๆได้เข้าใจครับว่าหน้ากากหวานทำไมถึงสู้กับจักรพรรดิหน้าปวกไม่ได้เลย ภารกิจในการช่วยเหลือตัวประกันและบุกไปยังรังสมาคมมนุษย์ประหลาดเข้าไปยังชั้นใต้ดินของรังสมาคมมนุษย์ประหลาดนั้น ต้องเป็นฮีโร่ระดับคลาส S แต่ก็มีข้อยกเว้นให้กับฮีโร่คนหนึ่งที่ชื่อว่าหน้ากากหวาน ถึงแม้ว่าจะเป็นฮีโร่ระดับคลาส A ก็ตาม แต่ความสามารถของหน้ากากหวานนั้น มีความเก่งกาจสามารถไม่แพ้ฮีโร่คลาส S คนใดเลยครับด้วยความสามารถของหน้ากากหวานไม่ว่าจะเจอมนุษย์ประหลาดตัวใดก็ตามก็สามารถจัดการด้วยความรวดเร็วและแถมยังมีพละกำลังอันสุดยอดอันมหาศาลด้วยเช่นเดียวกันหน้ากากหวานได้มาเจอมนุษย์ประหลาดที่มีความแข็งแกร่งเอามากๆอย่างโค้ชเอสแต่หน้ากากหวานก็สามารถจัดการด้วยความรวดเร็วและง่ายดายและหน้ากากหวานก็เป็นคนที่ค้นพบเครื่องผลิตเซลล์มนุษย์ประหลาดด้วยและก็สามารถทำลายมันได้ถือว่าเป็นการจบและสิ้นสุดการผลิตเซลล์มนุษย์ประหลาดหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักเซลล์มนุษย์ประหลาดเซลล์มนุษย์ประหลาดเป็นเซลล์ชนิดหนึ่งที่ถ้าหากมนุษย์กินเข้าไปก็จะทำให้มนุษย์กลายเป็นมนุษย์ประหลาดหรือปีศาจขึ้นมาได้โดยที่ไม่ต้องไปฝึกฝนให้กลายเป็นมนุษย์ประหลาดเลยครับรูปแบบของการกลายเป็นปีศาจหรือมนุษย์ประหลาดนั้นก็มีหลายรูปแบบและวิธีที่เร็วที่สุดนั่นคือการกินเซลล์มนุษย์ประหลาดครับหลังจากนั้นหน้ากากหวานได้เดินทางต่อและมาเจอกับห้องกระจกห้องหนึ่งตอนนั้นหน้ากากหวานตกใจหน้าตาของตัวเองราวกับว่าไม่คุ้นเคยกับหน้าตาแบบนี้ตรงนี้เดี๋ยวเป็นหนึ่งประเด็นที่ผมจะพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมหน้ากากหวานถึงชื่นชมและหลงไหลหน้าตาของตัวเองตรงนี้ต้องขอบอกนะครับว่ามันมีอะไรที่ต้องพูดกันเยอะแยะมากมายเลยในระหว่างที่หน้ากากหวานกำลังใจเกเรส่องกระจกและดูความหล่อของตัวเองอยู่นั้นหน้ากากหวานได้เหลือบไปเห็นมนุษย์ประหลาดตัวหนึ่งที่มีความน่าอุบาทอุชาดและเรียกได้เลยว่าอัปลักษณ์เลยครับนั่นก็คือจักรพรรดิหน้าปวกถ้าหากเป็นปกติของหน้ากากหวานแล้วเวลาเจอกับมนุษย์ประหลาดก็พร้อมที่จะจัดการด้วยความมั่นใจในพละกำลังและความเร็วของหน้ากากหวานเองแต่ในรอบนี้หน้ากากหวานกลับช็อกและก้าวขาไม่ออกเวลาที่เจอกับจักรพรรดิหน้าปวกและไม่พร้อมที่จะต่อสู้เลยทำให้จักรพรรดิหน้าปวกนั้นโจมตีอยู่เพียงฝ่ายเดียวเรียกได้เลยครับว่าแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้สู้และนี่ก็คืออีกหนึ่งประเด็นที่ผมจะมาบอกเพื่อนๆครับว่ามันเกิดอะไรแล้วถ้าหากหน้ากากหวานต่อสู้กับจักรพรรดิหน้าปวกจริงๆล่ะจะสู้ได้หรือไม่ตรงนี้มาวิเคราะห์กันครับแต่ตอนนี้หน้ากากหวานแพ้ทางแบบเต็มๆไม่สามารถที่จะต่อสู้กับจักรพรรดิหน้าปวก ได้เลยไม่ว่าหนทางใดๆมาเริ่มคุยกันในประเด็นที่ 1 ว่าทำไมหน้ากากหวานถึงไม่คุ้นเคยกับหน้าตาของตัวเอง หน้าตาอันหล่อเหลาและกลับหลงรักหลงไหลในหน้าตาของตัวเองถึงขนาดนี้ ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าเมื่อ 3 ปีที่แล้วหน้ากากหวานนั้นเป็นคนที่อัปลักษณ์และเป็นคนที่มีปมด้อยในเรื่องของหน้าตาของตัวเอง รูปร่างอันน่าเกลียดหน้าตาอันอัปลักษณ์มันคือปมด้อยของคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าหน้ากากหวาน และสิ่งเหล่านี้พวกเราก็เข้าใจได้ครับว่าเวลาที่เราหน้าตาไม่ดีและเข้าสู่สังคมนั้น เราก็จะไม่มีความมั่นใจ แต่ในตัวของหน้ากากหวานเองเรียกได้เลยครับว่ามีรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างไม่ดีเลย เรียกว่าอัปลักษณ์ไปเลยเนี่ยทำให้หน้ากากหวานนั้นมีปมด้อยในเรื่องหน้าตาแบบสุดๆ แต่ก็ดูเหมือนว่าหน้ากากหวานก็ไม่ได้ย่อท้อต่อสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ สิ่งที่ตัวเองเกิดมาพร้อมกับความอัปลักษณ์หน้ากากหวานพยายามใช้อย่างอื่นเข้ามาทดแทน นั่นก็คือในเรื่องของศีลธรรม ความงดงามที่อยู่ในใจของตัวหน้ากากหวานทำให้ตัวเองมีคุณค่ามากขึ้น นี่คือสิ่งที่ดีงามครับ และก็ทำให้หน้ากากหวานมีความมั่นใจมากขึ้นเช่นเดียวกัน ที่จะเข้าสู่สังคม นี่คือแบบอย่างที่ดีคือแนวคิดทัศนคติของหน้ากากหวานที่มันดีมากสำหรับสังคมนี้นะ เพราะว่าหน้าตาไม่ดีอย่างไรก็ตาม แต่ความดีที่อยู่ในใจนั้น มันทำให้สังคมของเรานั้นสวยงาม และจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของหน้ากากหวานมันเกิดขึ้นเมื่อ 3 ปีที่แล้ว เมื่อมีการก่อตั้งสมาคมฮีโร่เกิดขึ้นหน้ากากหวานนั้นเป็นคนที่อยากจะทำความดีอยู่แล้ว และก็คอยปกป้องประชาชน หน้ากากหวานเลยใช้ความสามารถของตัวเอง ความพยายามของตัวเองนั้นเข้าไปเป็นฮีโร่และก็คอยปกป้องประชาชน ในช่วงแรกก็เป็นฮีโร่คลาส C ละหน้ากากหวานก็ยังไม่ได้เก่งอะไรมากมายในช่วงนั้น แต่ว่าความพยายามของหน้ากากหวานนั้นเป็นเลิศครับทำให้หน้ากากหวานนั้นดิ้นรนอยู่ในระดับ C เดี๋ยวต้องขอบอกก่อนนะครับว่าระดับ C นั้นต้องทำภารกิจตลอดเวลาไม่งั้นจะถูก retire ออก แต่หน้ากากหวานก็สามารถยืนหยัดเป็นฮีโร่คลาส C ต่อไปได้ จนในที่สุดหน้ากากหวานก็เลื่อนขั้นเป็นฮีโร่คลาส B แต่ด้วยหน้าตาอันอัปลักษณ์ของหน้ากากหวานและรูปร่างหน้าตาที่ไม่ดีของหน้ากากหวานเนี่ยทำให้หน้ากากหวานลังเลที่จะเปิดเผยหน้าตาอันแท้จริงให้กับประชาชนรู้ เลยเอาหน้ากากมาใส่ครับและเรียกตัวเองว่าหน้ากากปริศนา และนี่ก็คือช่วงที่หน้ากากหวานพีคสุดๆเลยครับ เพราะว่าสามารถจัดการกับมนุษย์ประหลาดได้ แล้วก็เป็นที่นิยมสำหรับประชาชน ประชาชนนั้นอยากจะรู้หน้าตาอันแท้จริงของหน้ากากหวานด้วยนะ ด้วยความที่หน้ากากหวานเอาหน้ากากมาใส่เป็นหน้ากากปริศนา และความสามารถของหน้ากากหวานมันก็เพิ่มทวีคูณอย่างมหาศาล แม้แต่ตัวหน้ากากหวานเองก็ยังไม่รู้ตัวว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองทำไมตัวเองมีความสามารถมากถึงขนาดนี้ มีความเร็วและพละกำลังมากถึงขนาดนี้ มันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะครับ มันคือเรื่องที่ดีมาก เพราะทำให้หน้ากากหวานเป็นฮีโร่ที่เป็นที่นิยมและชื่นชอบของประชาชน แต่สิ่งที่หน้ากากหวานกังวลมากๆ นั่นก็คือประชาชนนั้นอยากจะเห็นใบหน้าที่แท้จริงของหน้ากากหวาน ภายใต้หน้ากากปริศนา และความกังวลนั้นมันก็เกิดขึ้น เมื่อครั้งหนึ่งหน้ากากหวานได้ต่อสู้กับมนุษย์ประหลาดที่มีความเก่งกาจสามารถภัยพิบัติระดับสูง หน้ากากหวานพลาดท่า มนุษย์ประหลาดได้โจมตีมาที่หน้ากากของหน้ากากหวาน และหน้ากากนั้นมันก็แตกออกทำให้เปิดเผยใบหน้าที่แท้จริง ตัวของหน้ากากหวานเองก็เป็นกังวลว่าเมื่อประชาชนที่อยู่บริเวณนั้นได้เห็นหน้าตาใบหน้าที่แท้จริงของหน้ากากหวานจะหมดความนิยมของตัวเองไปเพราะหน้าตาอันอัปลักษณ์ที่เป็นปมด้อยของหน้ากากหวานตลอดมา แต่สิ่งนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะประชาชนนั้นกลับโห่ร้องและดีใจมากกว่าเดิมและชื่นชมหน้ากากหวานมากกว่าเดิมหน้ากากหวานเองก็ประหลาดใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนในที่สุดหน้ากากหวานสามารถจัดการกับมนุษย์ประหลาดตัวนั้นได้แล้วก็เหลือบไปเห็นใบหน้าของตัวเองที่สะท้อนมาจากน้ำบนพื้นนั่นเองครับหน้ากากหวานได้เห็นใบหน้าอันหล่อเหลาของตัวเองซึ่งมันไม่ใช่หน้าตาของเขาแต่มันคือตัวเขาตรงนี้เพื่อนๆไม่งงกันนะครับนั่นคือหน้าตาที่เปลี่ยนไปของหน้ากากหวานเองครับหน้ากากหวานกลายเป็นคนที่มีหน้าตาอันหล่อเหลาและมีรูปร่างอัน perfect เลยครับทำให้เป็นที่นิยมมากขึ้นกว่าเดิมและหลังจากนั้นหน้ากากหวานเองก็ถอดหน้ากากปริศนาออกและไม่ใส่มันอีกเลยโชว์ใบหน้าอันหล่อเหลาให้กับประชาชนได้เห็นสร้างความนิยมให้หน้ากากหวานเป็นทวีคูณตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันก็กลายเป็นฮีโร่ที่มีความนิยมเป็นอันดับที่1เลยครับนั่นก็คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หน้ากากหวานเวลาที่เห็นกระจกก็ยังไม่คุ้นชินกับใบหน้าของตัวเองมันหล่อเกินไปใจเกเรและมันก็ถูกเชื่อมโยงมาในประเด็นที่2ด้วยเช่นเดียวกันตอนที่หน้ากากหวานเจอกับจักรพรรดิหน้าปวกหน้ากากหวานนั้นถึงกับช็อกและไม่อยากจะต่อสู้เพราะหน้ากากหวานมีปมด้อยในเรื่องของหน้าตารูปร่างอันอัปลักษณ์อยู่แล้วครับอาจจะด้วยความรู้สึกที่ย้อนเห็นตัวเองเมื่อในอดีตกลับมาหลอกหลอนตัวเองอีกครั้งหนึ่งทำให้หน้ากากหวานนั้นช็อกไม่สามารถต่อสู้ได้เลยแต่ตามความเป็นจริงถ้าพูดกันเลยตามตรงนะครับถ้าต่อสู้กันจริงๆหน้ากากหวานสู้ได้ไหมผมว่าสูสีหรือแม้แต่กระทั่งสู้ได้เลยครับแต่สุดท้ายทั้งสองคนนี้ก็ต้องมาประจันหน้ากันและได้ต่อสู้กันหน้ากากหวานแพ้ทางแบบเต็มๆไม่สามารถต่อสู้ได้เลยการต่อสู้เพื่อนๆอาจจะคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญที่ได้มาเจอกันแต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนี่คือการวางแผนของเกียโรเกียโรผู้นำของสมาคมมนุษย์ประหลาดอีกตัวหนึ่งที่เป็นคนวางแผนจับคู่ว่าใครควรจะสู้กับใครยกตัวอย่างเช่นอะตอมิกซามูไรควรจะสู้กับอสุจิดำเป็นต้นฮะในส่วนของหน้ากากหวานที่ถูกจับคู่มาเจอกับจักรพรรดิหน้าปวกก็เป็นเธอนี่แหละครับเป็นคนวางแผนเอาไว้และสุดท้ายพวกเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าหน้ากากหวานจะเอาตัวรอดจากจักรพรรดิหน้าปลวกได้อย่างไรจะต่อสู้กับจักรพรรดิหน้าปลวกหรือไม่หรือมีคนมาช่วยตรงนี้ก็รอติดตามตอนต่อไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าหากมีการแก้ไขใหม่พวกเราก็จะได้ดูบทใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะถ้าหากไม่มีพวกเราก็รอดูในฉบับรวมเล่มที่25ครับซึ่งยังไม่ออกเพราะว่าเล่มที่24กำลังจะออกและเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับบทวิเคราะห์ข้อมูลในครั้งนี้ก็อย่าลืมพูดคุยกันด้วยนะอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะถ้าหากเพื่อนๆนั้นชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับตอนนี้ผมก็รอวันพันแมนเหมือนกับเพื่อนๆนะก็เอาเป็นว่าเราก็มาหาข้อมูลต่างๆนะครับมาวิเคราะห์แล้วก็พูดคุยกันแล้วก็จะได้ไม่เหงากันด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็มีการ stream เกมด้วยก็อย่าลืมเข้าไปติดตามให้กำลังใจกันหรือไปคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะและคลิปนี้ก็ถือว่ายาวเอามากๆผมก็ขอล่ำลาเพื่อนๆเพียงแค่นี้ละกันแล้วพบกันใหม่กับที่ AR Sport รักทุกคนรักมากๆแล้ววันนี้สวัสดีครับ